เรา ให้เทคนิคพิเศษเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวให้น้องนัทเนี่ย มาโชว์วิธีการถ่ายแบบจริงๆเลยให้ดูว่า ถ้าใช้กล้องแล้วมุมกล้องมันประมาณไหนแล้วออกมาประมาณไหนดีไหมครับ
โอ้ดีเลยครับผมเพราะครั้งที่แล้วเรามีแต่ทฤษฎีเนาะอาจารย์บอลเนาะเราก็แบบเอาตัวอย่างมาแต่ว่าไม่เคยทำจริงๆที่เห็นเดี๋ยววันนี้เรามีนางฟ้าไอทีเนี่ย
ใช่ใช่
มาโชว์มาแสดงว่าไม่มีอะไรเราสอนเป็นอย่างนี้นะครับที่จะได้ follow ได้เลยนะครับแต่อาจารย์บอลครับ
ใครอยาก ครับผม
ที่แต่ละคนนี่ จริงๆแล้วถ่ายรูปเก่งมากนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้บอกว่าอะไรนะมือสมัครเล่นไม่คิดว่ามืออาชีพแอบมาเรียนคลาสนี้กันเลยนะครับ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปแบบลงสนามจริงนะได้ไปเอาภาพนี้แล้วก็การเขียนคำบรรยายต่างๆเนี่ยเอาไปลงโพสต์จริงๆนะครับตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นกันหมดเลยว่านะครับลักษณะเป็นยังไงบ้างแล้วต้องปรับปรุงอะไรกันยังไงบ้างนะครับตรงนี้นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวผม ขอเปิดสไลด์ก่อนนะครับ โอเคถ้าวันนี้พร้อมนะครับกด555เข้ามาหน่อยครับ555นะครับ วันนี้มีบทเรียนที่แถมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวน้องนัทจะมาแชร์ให้นะฮะ นี่555มาแล้ว นะครับพร้อมมากๆเลยโหห้องนี้นี่คึกคักมาก นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปคุยกันเรื่องช่องทางออนไลน์นะครับ ตอนที่แล้วตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เราคุยกันเรื่องทำไมต้องขายออนไลน์นะครับแล้วก็พาพี่ไปรู้จักกับโลกออนไลน์ ตอนที่2นะครับ พาพี่ๆไป คุยกันเรื่องนี้ครับว่าวัยเก๋าขายอะไรกันดีนะครับก็ บางท่านมีสินค้าแล้วเดี๋ยวก็พัฒนาเรื่องการถ่ายรูปพัฒนาเรื่องการเขียนคำบรรยายนะฮะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีสินค้านะครับก็หาอะไรมาก็ได้นะครับแล้วมาลองซ้อมมาลองถ่ายรูปนะครับเพื่อที่จะมาลองฝึกปรือฝีมือไปกับพวกเรานะฮะ วันนี้ครับเราจะมารู้จักช่องทางขายบนโซเชียลมีเดียครับแล้วก็ จะให้พี่ๆนะครับได้รู้พื้นฐานตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราอยากให้พี่ๆรู้กว้างๆไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเลือกนะฮะ นี่เลยนะครับนี่คือสถานีนี้นะครับ
นะฮะพาไปไม่หลงนะอาจารย์บอลนะเรามาถูกสถานีแล้วนะฮะ
มาถูกซอยถูกซอยครับ
โอเค
มาดูความเดิมตอนที่แล้วกันสักนิดหนึ่งนะฮะความเดิมตอนที่แล้วถ้าจำกันได้ภาพนี้คือภาพที่ผมเน้นและให้ความสำคัญนะครับเพราะว่า ใน โลกออนไลน์เนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกไปแล้วนะครับในตอนที่แล้วก็คือ ลูกค้ามีเวลาแวบเดียวที่จะเห็นภาพเรา เพราะฉะนั้นภาพเราเนี่ยถ้าทำได้ดีเห็นแล้วเกิดความรู้สึกเห็นแล้วไม่ต้องมานั่งซูมมานั่งขยายนะครับจะดึงดูดได้ดีกว่า พอเห็นภาพแล้วแวบมาอยากอ่าน เรื่องราวอ่านสตอรี่อ่านตัวอักษร ถ้าเราเขียนได้ดีเขียนได้เกิดความรู้สึก ตรงนี้ครับมันจะขยายขึ้นมา มันจะขยายขึ้นมานะฮะพอมันขยายขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เขาอยากซื้อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาฝึกกันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของนี่ครับ ภาพ ตัวหนังสือเสียงแล้วก็ความทำให้เกิดความรู้สึกตรงนี้ครับ นี้ผมทวน สำหรับตอนที่แล้วนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับวันนี้จะไปแบบค่อยๆไปแล้วกันนะฮะค่อยๆไป วิธีการถ่ายภาพเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยแน่นอนครับอันนี้ สีหลังล้วนๆนะครับไม่ต้องมีรายละเอียดมากเพื่อจะเน้นสินค้าให้เด่นขึ้นนะครับตรงนี้ แบบนี้เลยนะครับหลายท่านทำออกมาได้ดีนะครับตรงนี้ ใช้แสงธรรมชาติครับหรือยังไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแสงธรรมชาตินี้เราก็อาศัยที่บ้านเรานะครับที่แสงลอดมาจากหน้าต่างหรือประตูต่างๆนะครับ จะเป็นช่วง สายๆหรือช่วงบ่ายนะครับบ่ายอ่อนๆนะก็จะมีแสงแบบนี้เข้ามานะครับเราก็สามารถถ่ายภาพได้คมชัดขึ้นนะครับลองสังเกตภาพเราที่เวลาถ่ายตอนที่แสงดีๆเนี่ยภาพจะดีภาพจะสวยเลยนะครับดี
ช่วงนี้ต้องหาแสงกันหน่อยนะอาจารย์บอลเนาะเพราะฝนมันมาทุกวัน
ใช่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 
นะฮะ ครับผม
อันที่3ครับมุมในการถ่ายภาพใช่ไหมครับมันจะเห็นว่าถ้าเห็นหลายๆมุมสินค้าเราก็จะ ถูกมองได้มากขึ้นนะครับลูกค้าจะเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับแล้วก็บางสินค้าเนี่ยอาจจะต้องการเทียบขนาดด้วยนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับมือเราเทียบกับ กระเป๋าต่างๆในเวลาสะพายแล้ว ได้ขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์ประกอบฉากนะครับทำให้มันสวยขึ้นนะครับใครยังไม่มีไม่เป็นไรก็ขอให้ถ่ายแบบ เพียวๆถ่ายให้มันดูเรียกว่า คลีนๆก่อนเห็นสินค้าชัดๆก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็นะครับ โอเคอันนั้นก็คือเทคนิคนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับตรงนี้ เราก็จะมาลองดูจริงๆ กันดีไหมครับ
ดีเลยครับ
ผมได้คุยกับน้องนัทว่าเอ๊ะ ดูแล้วอยากให้ ได้สาธิตให้พี่ๆได้เห็นจริงๆเลยนะครับก็เลยขอให้นางฟ้าไอทีของเราเนี่ย สาธิตให้พี่ดูแบบสดๆเลยได้ไหมนะครับโหน้องนัทก็บอกว่าได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับโอ้โหอันนี้ก็ถือเป็น Exclusive ถือเป็น แถมให้สำหรับพี่ๆนะครับในคลาสนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะขอเชิญนางฟ้าไอทีน้องนัทหน่อยครับผมขอกด888ต้อนรับนางฟ้าไอทีของเราหน่อยครับ
มาเชิญเลยครับน้องนัท
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตนะคะ สาธิตให้ดูเนาะว่าในการถ่ายรูปนะคะ จะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่เดี๋ยวนะขออนุญาตลองแชร์หน้าจออีกหนึ่งครั้งนะคะ สักครู่นะคะพี่ๆ โอเคนะคะ <laughs> วันนี้นี่นัทอาจจะสัญญาณนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะสักครู่นะคะ
วันนี้เราเรียกสัญญาณ Wi-Fi กันแล้วยัง <laughs> ตอนนี้ทำพิธีบวงสรวงกันเรียบร้อยเนาะ
โอเคนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับมาช่วยส่งกำลังใจนะครับมาลุ้นกันว่านางฟ้าไอทีของเราจะสามารถโชว์สดๆให้พี่ๆได้เห็นกันหรือเปล่านะครับวันนี้
โอเค
แต่ผมบอก โอเคผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่สามารถได้เห็นตรงนี้ได้เนี่ยเดี๋ยว ทางทีมงานเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้นะฮะ ที่พี่จะได้ดูแน่นอนนะครับว่าอันนี้สำคัญมากเลยอยากให้พี่ได้เห็นจริงๆว่าเวลาตั้งกล้องเวลาถ่ายทำอย่างไรนะครับเพราะว่าเวลาเราเห็นภาพจริงแล้วเนี่ยบางที ดูในสไลด์เนี่ยนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันต้องแบบถือยังไงมันต้องแบบไปถ่ายตรงไหนและบางทียกขึ้นมาแบบนี้มุมมองมันเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ครับเราจะได้เห็นแบบอย่างนั้นเลย นะครับ
ใช่เลยนะคะ <laughs> เหมือนว่าวันนี้สัญญาณจากมือถือนะอาจจะไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเอางี้ครับเดี๋ยวผมให้น้องนัทไปเตรียมตัวก่อนนะครับที่
อ้าว โทรศัพท์ นะ ของใครนี่
เดี๋ยวจะเข้าเรื่องบทเรียนต่อไปนิดนึงก่อนนะครับพอจบในท่อนนั้นแล้วนะครับอาจจะเรียกเชิญ
ได้ค่ะขออภัย
ฮัลโหล
นางฟ้าไอทีกลับมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ต้องโทรเรียก Grab กลับไปส่งเธอที่บ้านก่อน
เนี่ยไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เอียงมีพัสดุหนึ่งชิ้นที่ไม่ได้รับ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับนะพบกันใหม่ กลับมาก่อนครับอาจารย์น้ำ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้วแหม
เนี่ย โทรมาล่อไอ้พวก
ผมจะแอบไปอาจารย์บอลผมจะแอบไปหากาแฟทานเหรอช่วงบ่าย
โอ้
นะครับสงสัยพิธีของอาจารย์อะเมื่อตอนช่วงแรกเนี่ยอาจจะแบบ
โอ้
มีช่อง
ทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
เจอเบอร์โทรมา
ครับโอ้โห ช่วงนี้ต้องมาเช็คกันหน่อยละนะครับ เพราะว่าสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเรื่องฝนตกเนี่ยผมรู้สึกว่าสังเกตเลยว่า
ฟ้าฝน
มีหลายๆที่นะสัญญาณมีปัญหานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละ แต่ว่าสำหรับพี่ๆที่สัญญาณยังดีอยู่ได้ยินเสียงผมชัดอยู่ได้ยินอาจารย์นำชัดอยู่นะครับลอง กด111เข้ามาหน่อยครับกด1เข้ามาหน่อยผมจะได้รู้ว่าโอเคสัญญาณโอเคกันอยู่นะครับโอเคครับดีเลยครับ
นะเรามาเรียนกันบนโลกออนไลน์ใช่ไหมฮะอาจารย์บอล นะอุปสรรคสำคัญเลยก็คือเรื่องสัญญาณนะครับ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ ทีนี้ครับ เมื่อกี้มันเป็นเรื่องภาพนะครับเดี๋ยวน้องนัทพร้อมแล้วก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับยังไงเรามีให้แน่นอนนะฮะ
ครับผม
แต่อยากจะบอกว่าตรงนี้ครับวิธีการนำเสนอครับ มันจะมีเรื่องภาพเรื่องตัวหนังสือมีเรื่องเสียงนะครับมีเรื่องคลิปวิดีโอ
อู้ตึงใช่ไหม
นะครับตรงนี้นะครับ
ขึ้นไปนอนแล้ววะ
ภาพตัวหนังสือเสียงและคลิปวิดีโออันนี้คือหลักสำคัญใน
มันซุ่มมันแปลว่ามันเดาเบอร์โทรมาม้วนซึ่งพอติดมันก็จะปล่อยว่า
การนำเสนอของเราแล้วเราก็จะเรียนในเรื่องพวกนี้แหละนะครับ นี้ต้องคุยกับ พี่ๆก่อนนะครับมีใครไหมครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
ข้อความว่าลอกว่ามีพัสดุมั่งอะไรมั่ง
พูดไม่เก่ง
พูดไม่เก่ง
เขียนไม่เก่ง ไม่มีทักษะอะไรเงี้ยนะครับ รู้สึกว่าโอ้โหไอการที่จะต้องมานั่งเขียนจะต้องมาพูดอะไรแบบนี้ไม่ถนัดเลยนะครับลอง บอกเราหน่อยครับลองพิมพ์มาหน่อยว่า ที่รู้สึกว่าไม่เก่งพิมพ์ว่าไม่เก่งเข้ามาก็ได้นะครับตรงนี้
ขอดูแนวร่วมหน่อยครับผมเป็นหนึ่งใน <laughs> พูดไม่เก่ง